5 4 3 2พระเอกพร้อมไหมพระเอก action แล้วนะ โอเคเลยเริ่มต้นเลยครับสวัสดีครับเพื่อนๆกันเลย
สวัสดีครับเพื่อนๆ
นี่มองที่กล้องเลยลูกน้องเหนือแล้วนะ
น้องเหนือ FC
วันนี้
มี
ภารกิจทำอะไรนะครับลูก
มีภารกิจ
ทำอะไรนะ ช่วยเหลือตัวประกัน
ช่วยเหลือตัวประกัน
ที่ถูกใครนะใครจับนะครับ
หมามิ
อ๋อที่ถูกโจรสิที่ถูกโจรจับ
ที่ถูกโจร
<laughs>
ที่ถูกโจรจับ
เดี๋ยวเราจะไปช่วยเหลือกันใช่ไหมครับ
จ้าครับ
คุยกับทีมหน่อยแล้วคุยกับทีมหน่อยคุยกับทีม
ทีมวสอง
วสอง
อ๋อ
เป็น
พร้อมไหม
พร้อมไหม
พร้อมแล้ว
อ้าวพร้อมแล้วยังพอพูดเลยพูดทางวิทยุเลยพูดวิทยุเลยพร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับ
ไป
ไป
ไป วิ่งเลย
ยิงเลย
หลบหลบเข้าที่กำบังเข้าที่กำบังเข้าที่กำบังบังบังหลบกันหลบกันหลบกันเดี๋ยวข้าศึกเห็นหลบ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 ดีมาก ไปต่อไปต่อวิ่ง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 ไหนดิวิ่ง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 ไปไหนดิเร็ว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  เฮ้ยรถจี๊ปรถจี๊ปรถจี๊ปเราไปขับรถจี๊ปกันเราไปขับรถจี๊ปรถจี๊ป รถจี๊ปปะ ขึ้นรถจี๊ปไหม ไปเปล่าขึ้นรถจี๊ปเปล่ารถจี๊ปไปไหม เปิดประตูดิเปิดประตูได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไปต่อไปต่อไปนู่นไปวิ่งวิ่ง มีใครอยู่ในรถไหมมีใครอยู่ในรถไหม ดูสิตุ๊ดปุ๊บปุ๊บ ไม่มีนะ ไปต่อไปต่อไปไหนดิ ไปดิ ไปวิ่ง เจอไหมเจอตัวประกันไหมเจอตัวประกันไหมวิ่งไปดูดิตัวประกันอยู่ไหน เฮ้ยตัวประกันอยู่ไหนไปดูดิ รถกระบะมีไหมครับรถกระบะมีไหมไปดูดิ มีไหมมีไหมฝั่งนี้มีไหมฝั่งนี้ไม่มีอ้อมไปฝั่งนี้อ้อมไปอ้อมไป เร็วๆไปตรงไหนดิ ตัวประกันอยู่ไหมตัวประกันอยู่ไหม ตัวประกันอยู่ไหม ไม่มีเฮ้ยโอ้ตรงนั้นมีรถบัสตรงนั้นมีรถบัส รถบัสอยู่รถบัสเปล่าไปดูสิไปวิ่ง วิ่งเร็ววิ่งเร็วไปดูดิ รถบัสรถบัสประตูฝั่งไหนประตูอยู่ฝั่งนู้นประตูอยู่ฝั่งนู้นอ้อมไปอ้อมไปวิ่งไปดีมากไป เร็วไปช่วยตัวประกันอยู่ไหนนะตัวประกันอยู่ไหนนะเร็ว เร็ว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  ไปดูดิไปดู ขึ้นประตูหลังได้บันไดหลัง เร็วดูสิมีใครมีโจรอยู่ไหมขึ้นไปดูสิไปขึ้นไหม ได้ ขึ้นไปสิไป มีไหมลงมองนี่มองนี่มองตรงนี้มีไหมมีใครซ่อนไหม มีไหมครับ ไม่มี งั้นไปลงไปตรงอื่น ไป จ้ำ โดด ฮะ ปังปัง ปัง โอเค ไป วิ่งไป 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 วิ่งไปที่รถ วิ่งไปที่รถ ไปยิง ไปไหน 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 ตรงไหน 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 เจอยัง เจอยัง เจอตัวประกันยัง เจอยังครับ บอกเพื่อนๆ ดิ เจอยัง เจอหรือยัง
เจอยัง
ยังไม่เจอใช่ไหม อุ้ย ได้ยินเสียงยัง ได้ยินเสียงตัวประกันไหมครับ เอาวิ่งหาดิ วิ่งหาดิ ตัวประกันอยู่ไหน วิ่งหาแล้ว วิ่งหาแล้ว อยู่ไหน บอกสิ ตัวประกันอยู่ไหน ส่งเสียงหน่อย เฮ้ย ไปช่วยแล้ว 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 โอ้โห โอ้โห
มาแล้ว มาก่อนแล้ว มาก่อนแล้ว
โอ้โห
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยครับ
ภารกิจนี้สำเร็จไหมครับ
สำเร็จ
สำเร็จ เอารายงาน รายงาน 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 รายงาน
ฮะ
เอารายงานหน่วยเหนือแล้ว
โจรนี่โจรยิงก่อน
รายงาน รายงาน
ปัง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 
รายงานสิ หน่วยเหนือ
ปัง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 
หน่วยเหนือ หน่วยเหนือ ว.2
เสร็จภารกิจแล้วครับ
หน่วยเหนือ ว.2
เสร็จภารกิจ
ภารกิจ
แล้วครับ
แล้วก็
ช่วยเหลือตัวประกันได้ไหมครับ
ช่วยเหลือตัวประกันได้
ตัวประกันบาดเจ็บหรือไม่บาดเจ็บ
ไม่บาดเจ็บ
โอ้โห
เก่งมากเลย
เก่งมากเลย อ่ะ สวัสดีเพื่อนๆ อีกที ว่าไง วันนี้ภารกิจของน้องเหนือ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้ว สำเร็จไหมครับ สำเร็จ
สำเร็จ
อย่าลืมติดตาม
ครับ
ติดตามใคร
ตามพี่เหนือ
พี่เหนืออะไร น้องเหนือ FC
น้องเหนือ FC
ที่ช่องอะไร
ช่อง
Facebook และ YouTube
Facebook และ YouTube
ครับ สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ